สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอาทิตยาสินพรนะคะ วันนี้เราจะมาสอนการใช้ Kahoot ในการสร้างแบบทดสอบนะคะ อันนี้จะทำจาก iPad นะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกให้เราไปที่ Safari นะคะ พิมพ์คำว่า kahoot.com นะคะ K A H O O T นะคะ kahoot.com นะคะ เสร็จจากนั้นเราจะเจอหน้าต่างนี้นะคะ ให้เราไปดูแถบข้างบนนะคะ มันจะมีคำว่า sign up และ log in นะคะ sign up คือการที่เรายังไม่สมัครสมาชิกนะคะ ให้เราไปสมัครสมาชิกก่อนนะคะ และ log in คือสำหรับผู้ที่สมัครสมาชิกแล้ว ให้เรา log in เลยนะคะ ในที่นี้ก็คือเราสมัครสมาชิกแล้ว เราจะทำการ log in เลยนะคะ log in อันนี้เป็นการล็อกอินนะคะ โดยการใส่ username หรือไม่ก็ email address แล้วก็ password ที่เราได้สมัครไว้นะคะ gmail.com แล้วก็ใส่ password ลงไปเลยนะคะ ล็อกอินนะคะ แล้วเราก็จะเจอหน้าต่างนี้นะคะ ให้เราทำการ create นะคะ บรรทัดเดียวกันกับ Kahoot นะคะ create create อีกรอบหนึ่งนะคะ แล้วเราก็จะเจอหน้าต่างนี้นะคะ บรรทัดแรกนี้นะคะ เป็นการพิมพ์คำถามนะคะ บรรทัดที่สองเป็นการใส่รูปภาพลงไปนะคะ อันนี้จะเลือกจากคลังรูปภาพนะคะ ใช้ อันนี้จะเป็นการใส่คำตอบลงไปนะคะ ถ้าคำตอบไหนถูกต้องนะคะ ให้เราเลื่อนตรง correct answer นะคะ อันนี้จะเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะ เลื่อนตรง correct answer เห็นไหม เราจะเห็นเป็นสีเขียวๆนะคะ แล้วก็เครื่องหมายถูกนะคะ โอเค เสร็จเรียบร้อย ให้เราไปที่ตรงจุด 3 จุดนะคะ ข้างบนนะคะ แล้วเราจะเจอคำว่า set time limit นั่นก็คือการตั้งเวลานะคะ ในที่นี้เราจะใช้ 10 วินาทีนะคะแล้วก็ done ค่ะ โอเค เสร็จจากนั้นเราจะไปข้อที่ 2 เราก็ทำการ add question นะคะบรรทัดข้างล่างเลย add question เราไปตรงคืนคำว่า quiz นะคะ ข้อ 2 แล้ว เราก็จะทำการพิมพ์ คำถามนะคะ โอเค แล้วก็อัปโหลดรูปเหมือนเดิมนะคะ ในที่นี้เราจะทำข้อสอบเป็นตัวอย่างสัก 3 ข้อนะคะ อันนี้เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะ ให้เราเลื่อนให้มันเป็นคำตอบที่ถูกต้องตรง correct answer นะคะ ไปตั้งเวลานะคะ 10 วินาทีเหมือนกัน ข้อต่อไปข้อ 3 quiz เหมือนกัน อัปโหลดรูปภาพเหมือนเดิมนะคะ ใช้ อันนี้เป็น คำตอบนี้ถูกให้เราเลื่อนให้มันถูกนะคะ ไปตรง correct answer นะคะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ ตัวอย่าง 3 ข้อนะคะ ไปตั้งเวลาอีกเหมือนเดิมนะคะ done 10 นาที 10 วินาทีนะคะ เสร็จจากนั้นให้เราไปที่ตรง enter Kahoot title นะคะ ตรงฟันเฟืองสีน้ำเงินนะคะคลิกเข้าไปเลย อันนี้จะเป็นการบันทึกนะคะ title ก็คือหัวข้อเรื่องนะคะ เราจะพิมพ์ว่าข้อสอบ ภาษาอังกฤษ อังกฤษนะคะ ตรง description คือคำอธิบายนะคะ แล้วตรง cover image นั่นก็คือหน้าปกรูปภาพนะคะ อันนี้เป็น language ก็ภาษาไทย นะคะ เสร็จจากนั้นเราก็ done เลยนะคะ แล้วก็มันก็จะขึ้นว่าข้อสอบภาษาอังกฤษนะคะ ให้เรา done อีกรอบหนึ่งค่ะ โอเค แล้วก็ done อีกรอบหนึ่งค่ะ เป็นการเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนวิธีการเล่นนะคะ ก็จะใช้ iPad iPhone ในการเล่นนะคะ สะดวกนะคะในการที่จะเล่นนะคะ แต่ว่าวิธีการเล่นเราจะบอกในคลิปต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณ